เรามาดูพร้อมกันเลย นี่กุ้งเหรอเนี่ย ตัวแค่นี้ หมึก โอ้โห นี่มันหลอกลวงกันชัดๆอย่างนี้ต้องฟ้องสคบหนูจะฟ้องจะเอาเงินคืนจะเรียกค่าเสียหายจากร้านพี่ให้ดู
ฟ้องได้เลยครับคุณลูกค้าจะฟ้องกลับแน่นอนนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าเตรียมเงินไว้ได้เลยครับ
โอ้ยหนัก โอ้ยกล่องหนักขนาดนี้ต้องมีของดีแน่เลยเดี๋ยว ถ่ายรีวิวลง TikTok ดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล่องสุ่มอาหารทะเล แต่ว่า กล่องมันหนักมากเลยใหญ่มากเลยอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ต้องมีกุ้งมังกรแน่นอนเรามาดูพร้อมกันเลย นี่ถุงอะไรอ่ะ นี่กุ้งเหรอเนี่ย ตัวแค่นี้ ไม่มีหัวอีก อะไรวะ นี่อะไรวะเนี่ย หมึกอะไรวะ เนี่ยนะกล่องสุ่มกล่องละ500เนี่ยนะกล่องละ500อุ้ยตายแล้วดูปลาหมึกดิ ตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะนี่ อะไรเหลืองๆเนี่ย เฮ้ย เต้าหู้ปลา อะไรอ่ะโอ้ยนี่ก็ลูกชิ้นปลา โอ้โห มาทั้งตระกูล โอ้โหแปรรูปทั้งนั้นนี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะกล่องสุ่มทะเล500มีแต่ของอะไรก็ไม่รู้ลูกชิ้นอะไรอย่างนี้500หรอวะเนี่ย กุ้งหมึกอย่างละถุง โอ้โห ร้านหานี่แม่งหลอกอีกแล้วโอ้โหนี่มันหลอกลวงกันชัดๆอย่างนี้ต้องฟ้องสคบเดี๋ยวทักไปหา inbox กันก่อนดีกว่า แม่งบ้าขายอะไรให้กูเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ดู มาขายของหลอกกันอย่างนี้ได้ไง
ฮัลโหลครับกล่องสุ่มอาหารทะเลครับ
ฮัลโหลค่ะพี่คือว่าหนูอะค่ะสั่งของไปแล้วคือหนูก็ได้ของมาแล้ว
อ๋อเป็นไงบ้างครับคุณลูกค้ารีวิวให้ด้วยนะครับลงเพจให้ด้วยนะครับ
อ๋อจะรีวิวให้หนักๆเลยค่ะพี่ส่งอะไรมาให้หนูอันนี้คือกล่องสุ่มอาหารทะเลไม่ใช่เหรอคะทำไมพี่ส่งลูกชิ้นอะไรมาให้หนูเต็มไปหมดเลยอะคือแล้วของมันก็มูลค่าไม่น่าถึง500นะพี่
อ๋อ โอเคครับคุณลูกค้าผมเข้าใจแล้วครับทางร้านต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าสินค้าชิ้นเนี้ยเป็นกล่องสุ่มถูกต้องไหมครับคุณลูกค้า
ค่ะ เป็นกล่องสุ่ม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นครับคุณลูกค้าการขายของกล่องสุ่มแบบเนี้ยมันจะต้องมีกล่องสุ่มที่ได้ของที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับคุณลูกค้าอันนี้ต้องกราบเรียนคุณลูกค้าไว้ก่อนเลยนะครับทางร้านได้แจ้งไว้ในโพสต์แล้วนะครับแล้วก็แจ้งไว้ในรูปสินค้าแล้วด้วยถ้าคุณลูกค้าดูดีๆเนี่ยด้านล่างสุดของโพสต์นะครับจะเขียนเป็นดอกจันตัวเล็กๆนะครับว่ารูปภาพต่างๆเนี่ยใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นแล้วก็อันนี้เป็นกล่องสุ่มแบบที่ลูกค้าต้องเสี่ยงดวงนะครับคุณลูกค้าซวยเองนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยได้กล่องสุ่มที่เขาเรียกง่ายๆว่าเกลือครับคุณลูกค้า
อันนี้มันคือดูไม่ปกติอะค่ะพี่แต่คือนี่มันคือลูกชิ้นค่ะพี่ลูกชิ้น
อ้าวลูกชิ้นคุณลูกค้าฝากดูนิดนึงครับเป็นลูกชิ้นอะไรครับลูกชิ้นปลาใช่ไหมครับทำจากเนื้อปลาทะเลครับลูกค้าเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ในกล่องสุ่มอาหารทะเลเช่นกันครับคุณลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าคนไทยเนี่ยชอบเสี่ยงดวงแล้วก็ตอนนี้กล่องสุ่มเนี่ยดังมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะต้องดูด้วยนะครับว่ารายละเอียดของสินค้าเนี่ยเป็นยังไงทางเรารับผิดชอบให้ไม่ได้จริงๆนะครับคุณลูกค้า
โอเคค่ะพี่ งั้นถ้าเกิดอย่างเงี้ยหนูจะฟ้องจะเอาเงินคืน จะเรียกค่าเสียหายจากร้านพี่ให้ดู
ฟ้องได้เลยครับคุณลูกค้ายินดีครับเพราะเราได้ระบุตามกฎหมายทุกอย่างไว้อย่างถูกต้องแล้วนะครับคุณลูกค้าแต่ก็ต้องขอเตือนคุณลูกค้าไว้หน่อยนะครับว่าถ้าคุณลูกค้าฟ้องมาถ้าทางร้านเกิดความเสียหายทางร้านจะฟ้องกลับแน่นอนนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าเตรียมเงินไว้ได้เลยครับ
อ๋อได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะฟ้องหลายๆข้อหาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะ ว่าร้านพี่จะขายของได้อีกหรือเปล่า ถ้าเจอลูกค้ารีวิวของแบบเนี้ยแค่นี้นะคะพี่ หน้าด้านจริงๆ มันจะกล้าบอกอีกนะว่าเพื่อการโฆษณา